ก็สวัสดีครับพบกับ Minecraft อีกรอบหนึ่ง คลิปนี้เป็น Minecraft คลิปแรกเลยนี่ผมชื่อคุณเอลลี่ดัก ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาด้วย อย่ายุ่งดิไป Nether ไปไปไป
นบ
ไม่เหรอไม่ไปเหรอ อยากตายป่ะถามจริง อืมใส่ปีก่อน ใส่ แล้วก็ Ender Pearl ดาบ ไปเราจะไปตะลุย Ender Dragon กัน แป๊บนึงขอสร้างแป๊บนึงนะฮะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไป เอลลี่มา อันนี้ มา ลงนรกซะดีๆ ลงนรกลงนรก ถือต้นไม้ทำไมอะ ถือกิน ช่างเถอะนึกว่าต้นไม้ ไปได้ลงลงนรกไป ลงนรก เอลลี่ ไปเลยลงนรก ตามไปด้วย บักนิดหนึ่ง บักมากเลยล่ะ
เวอร์ชันเก่า
อ่าไป ไปตะลุย Ender Dragon กัน อ้าว นั่นเห็นมันไหมฮะ ตัวใหญ่น่าดูนะ อืมลอกมา ขอล่อนก่อนล่อนล่อนล่อน อืมเงี้ยว เดี๋ยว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 
อู้
เปียว
อู้ กินกิน night vision ดิ
ล่อนแล้ว เปียว ขอทำลาย Ender Dragon กลับผืนน่าเบื่อสร้างสร้างสร้าง Nether ใหม่ เอลลี่ดาร์กไปไหนฮะ อยู่ไหนฮะเนี่ยอยู่ไหนฮะเนี่ย อ๋ออยู่นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างประตูกลับก่อน จะได้หรือไม่ เอ้ยอย่ายุ่งดิโอ้โหอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เรียกไอ้แมนมาทำไมโอ้ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ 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 เดี๋ยวขอค่ายด้วยนะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะผมโชว์ skill ให้ดูนะฮะ คิว อืมใช้ได้ปะเนี่ย อี ไปไหม ไปไหม ไม่ไป โอเค ใช้ไม่ได้ เออ เอลลี่นะฮะ กลับกันได้นะฮะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นั่น ทำไร อือหือ จุด ที เอ็น ที ไปกลับบ้านแล้ว น่ะ ลงประตูเนเธอร์ ประตูเอนเดอร์ เออ นั่นแหละ ข้าม รอมันกลับมาแป๊บหนึ่ง ที่ที่นี่ที่ไหนวะ อ้าว ที่ไหน What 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 What
What is that?
What is that? What is that?
Is it?
What is that? อยู่ไหนเนี่ย จะ ช่วยด้วย อยู่ๆก็มาโผล่ตรงนี้ อืม อืม
โอ้
อืม Enderman ออกมาตรงนี้ ช่างเถอะ บ๊ายบาย